สบ,บายดีทุกคนคลิปนี้กาก็จะทำมาเบิ้งบรรยากาศตลาดลาวเนาะกาก็บ่บเคยมาจา้าเ่ยมาครั้งแรกเมื่อนี้ก็ได้พากันมาเลาะเบิ่งต่อเนาะนางพิ่นว่ายักต่อก็เลยมาลองเบิง่งตังยำพันได้ซื้อใฮ็ดดอเลาะไปห้าน,นั่นหาน,นี้ก่อนเบิ่งหลายๆห,ห้าเนาะมีลายยางทุกคนเลยย้ยงแมงไม้แมงแขงตัวนอนตัวดวงก็มีเนาะ บ่ว่าจะเป็นนอไม้หนังเค็มหนังยำก็มีเด้อเนาะมีเกล็บผุกยางหัวหัก,กหัวปีเขาก็ย่างเลาะไปโซนนั้นโซนนี้เนาะมีหลายโซนอยู่นี่ก็เป็นโซนขายพักหักลายสนิทนํากันเนาะนี่ก็คือบ่อนขายอาหารทะเลเด้อมีกุง้งมีปลาปลาหมึกมีครบเลยเนาะโซนนี้ก็ได้มีลายยาง อันนี้ก็คือโซอน,ขา,ซนขายซีนขายซีนขายอาหารทะเลเนาะเอ้วห่อกระยังเลาะต่อเนาะป้าเลาะเบื่องขั้นเบิ่งนี้ไปได้เนะาะราว่าบ่เคยมาเน้มาครั้งแรกได้ยินหลายคนขอเจ้าวายูวาของอยู่ของกินยี่มีลลหลายตลตาลลาวฮะจะกากับบเคยมาอันนี้คือมักหนาวจะน้อยเขียว,ยวงามเพราะนั้นเนาะมากัมกหุงมกักรัวมีครบอันนี้ก็คือสาลีโล15โล13มีหลาย แบบหลายสนิทเนาะตั้งราคากันกงนามอยู่ได้มีลายมะกเข่อมะแคนมะกแคง,งก็นี้สอ,อนเดมักแตงมักนำ้ำเป็นตะเซลลอยู่มัแตงนี่อันนี้ก็เป็นโซนขายผักคือกันเนาะขายมักเลนมักนาวนี่แหละอันนี้ก็ขายเห็ดขายเห็ดขายเนาะก,กิโลละกิโลละเลือกตามใจตามสบายเลยไหมค้าว่า ันนี้ก็เป็นโซนขายนอกคือกันอันนี้ก็คือมัคคอเนาะแล้วก็นอบุญนอาวอันนี้ปลาลาปาปลาลดปลาก็มีหลายหลายเสนิดโอ้ยอุดมสมบูรณ์มากแตงนางเพื่อนทานรล่นนะซื้อหักซื้อแนวลวกแนวแกง ก็เป็นโซนขายแป้งนัวปลาแดกเนาะมีครบเกือบทุกอย่างโอ้ยสะดวกสบายสะออดเนานะขอแต่มีเงินซื้อยูซื้อกินนะเนาะบ่เอิดแนวสิกินแนวสิยากขอแต่มีเงินทุกคนเอ้ยอ,าอย้าวยังบ่แล้วกับนอนี่เวียนมหาอ,อ้อยมักแข้งอันนี้ก็ได้เอาไปลวกกับเจียวมเมล็ดเนาะตอนที่กลับเพิ่นกลับไปแวะหานมูเพิ่นเนาะมูเพิ่นก็นอ้าวตกใจ ไปจังได้มาจังได้คือมาฮอทีเพื่อนมาก <g år> ็โอ้ยหากันมาเลาะมาลองบนเนยูเนี่ยกินแหละก็เลยมาแวะมูแวะคูก็ <c oughs> ขายป้าเราได้ได้กลายไปกลายมากับแวะอุดหนุนเพื่อนเด้อคลิปนี้เอาไว้ซํำนี้ก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าทุกคน